มาถึงคู่เอกวันนี้นะครับฝ่ายแดงก็คือแก่นแก้วนะครับส.บุญมีฤทธิ์น้ำเงินฟ้าประธานนะครับซันเซ็ทเรตรองนะครับก็ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์
ในช่วงพักยกทีมงานของแก่นแก้วนี้ก็บอกให้ขยันออกอาวุธนะครับสายยาวๆก็มาทันทีโอ้โหแต่ฟ้าประธานนี่ชิงเดินก่อนดูนะครับลีลาการชกทั้งหมัดทั้งศอกนี่แลกไม่มีใครยอมใครมาดูกันที่วงในฟ้าประธานนี่ชวนรุ่นน้องทะเลาะแล้วนะครับจับปล้ำในแก่นแก้วก็คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้ทำให้ยังตีกันได้ไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะในรุ่นซุปเปอร์แบนเอ้าฟันศอกไปทีนึงแตกไม่ต้องห่วงเข็มละห้าร้อยแต่ซินเอ้าไฟแดงแก่นแก้วน้ำเงินฟ้าประธานเอ้าโอ้โห โอ้สวนเลยสวนเลยเอาแก่นแก้วเอาแดงฟ้าประธานน้ำเงินเอาศอกมาฟันไปฟันมาเอาตั้งขาไว้ตีตีได้ตีได้แต่อย่าตีกระจับนะอย่าตีกระจับเอาฟันศอกไป
น่ายกนี้เกมเปิดเลยครับแม้ว่าจะเป็นมวยจังหวะสองเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ชนแล้วครับอ่ะเจาะล่างแก่นแก้วมีศอกวันนี้ได้ดูทุกรสชาติเลยครับมวยพลิกมวยน็อกมวยแตกครับ
เอาละครับดูว่าแก่นแก้วก็ไม่หนีแล้วนะครับยกนี้ออกมาปักหลักสู้แล้วก็โต้ทุกรูปแบบนะครับมาดูกันที่วงในเขาบอกว่าเป็นอาชีพของฟ้าประธานแก่นแก้วต้องอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับคอยไล่แขนคอยหมุนไปเรื่อยอ่ะชนเข้าไปเจาะยางอีกแล้วนะครับโดนไปเยอะนะครับลูกเจาะยางนี่แก่นแก้วไปตั้งรับเยอะเหลือเกิน
เอา นี่แหละครับยกนี้ยกสามยกต้องทำแต้มให้เยอะเอาแก่นแก้วแดงน้ำเงินฟ้าประธานบิดมาบิดมาตีไม่ได้แก่นแก้วก็ขวางขวาง
โอ้ฟ้าประธานแกจับได้ตีได้ทุกท่าตอนนี้แผลแตกแหกโค้งไปแล้วด้วยนะครับแก่นแก้วอ่าน่าจะโดนศอกครับอ่าเจาะล่างไปครับแก่นแก้วไม่ถอยปักหลักอ่ะบวกกันไปมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอีกแผลอุ้ยศอกมาฟันคืนฟันไปฟันมาใครใครหลับใครหล่นพี่ลี
เรียกว่าต้องเบียดกันแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับโอ้โหมาดูวงในแต่วงในนี่ชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้ว่าฟ้าประธานเนี่ยโอ้จังหวะล็อกจังหวะเหนียวแทงเข้ามาแต่ละดอกนี่แข็งแรงแข็งแกร่งกว่า
พระประธานไม่ปะทะนะครับกาดไม่ต้องเอาซ้ายติดต้องออกให้เยอะเอาซ้ายมาพระประธานเทกระจาดนี่โอ้ นี่เลยครับเททีเดียวเอา
มามาชกในเกมตั้งรับทำให้แก่นแก้วนี่รุ่นน้องเหมือนได้ใจเลยครับอ้าวแทงเข่าไปคืนมาเอาละครับกลับมาคู่ขี้สูสีแม่เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยครับวันนี้คู่เอกนำรายการซ้ายกับซ้ายอ่าซ้ายแดงก็ซ้ายน้ำเงินก็ซ้ายครับ
ยกที่สามนะเดินปล้ำในดีเลยนะครับฟ้าประธานยกนี้มาชกในเกมตั้งรับโอ้มาโดนแข้งซ้ายเข้าไปหลายดอกแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่เดินด้วยแก่นแก้วเริ่มได้ใจนะครับขยับขยับโยกเข้าไปดูซ้ายทำงานเอาเกี่ยวได้เททิ้งลงไปเลยครับ
แม่ ทำตั้งเยอะโดนเกี่ยวล้มต้องตั้งต้นใหม่แล้ว
แก่นแก้วเริ่มจะได้ใจฟ้าประธานนี่มาชกในเกมตั้งรับนะครับคอยบังคอยโต้ วงในวงในหายไปนะครับโอ้แต่ว่ามีแข้งขวาสวยๆคอยสกัดเอาไว้เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันแก่นแก้วก็ไม่สนอัดฉีดหนึ่งแสนบาทนะครับถ้าชนะในการชกไฟนี้
เอา ตอนไปเรื่อยนะครับแก่นแก้วแดงน้ำเงินฟ้าประธานเอาต่อยหนึ่งสองแม่ตีหน้าแกเอาตีเอาหมัดไป เอาโยกที่แก่นแก้ว เอาตอนแม่ตอนยังไม่ชนกระดานนะครับฟ้าประธานก็ออกมาสายอีก กาดแกไม่ตกเอาต่อยยังติดในแล้วเอาโดนเทไปทีนึงยังมีเฮยังมีเฮยังมีเฮ เอาในเฮยังมาเอาเอาแก่นแก้วแก่นแก้วเอาพอประธานแกตั้งรับตั้งรับปลายยกปลายยกเอาซ้ายไป หมดยกหมดยกหมดยก
เอาละครับยกนี้ดูว่าแก่นแก้วนี่เริ่มจะได้ใจนะครับในช่วงปลายยกสี่นั้นออกแข้งได้สวยๆยกนี้ออกมาเปิดเกมเลยนะครับแล้วก็สายยาวๆฟ้าประธานไปชกตั้งรับต้องขยันโต้นะครับเอาเบียดเข้าไปมามาอีกแล้วนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแก่นแก้วโอ้โหแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเลยครับชุดนี้
แม่อะไรอะไรกันเนี่ยอะไรกันนะไป โอ้ได้อีกแล้วนะครับไม่เข้าด้วยพระประธานนะครับโดนซ้ายของแก่นแก้ว แล้วก็ข้ามทุ่งมาใบสุดท้ายไปไหนอ่ะไปไหน น้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้นะครับเป็นผู้ชนะนะครับฟ้าประธานเป็นฝ่ายชนะแก่นแก้วไป